เมื่อคืนผมฝันร้าย ฝันถึงปากเกร็ด ไม่ใช่ปากเกร็ดที่ผมคุ้นเคย ไม่ใช่ตลาดน้ำคึกคัก ไม่ใช่เจดีย์เอียงริมน้ำ แต่เป็นปากเกร็ดที่จมอยู่ใต้เงาอะไรบางอย่าง ดำมืดและเย็นยะเยือก เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อเดือนก่อน ผมได้รับมอบหมายให้ไปสำรวจพื้นที่แถวปากเกร็ด เพื่อทำสารคดีเกี่ยวกับนกกาน้ำ ผมตื่นเต้นนะ เพราะเป็นโอกาสดีที่จะได้สัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำ แต่ยิ่งผมลงลึกไปเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรู้สึกแปลก บ้านเรือนเก่าๆหลายหลังถูกทิ้งร้าง บ้างก็ทรุดโทรมเหมือนถูกทิ้งไว้นานปี ชาวบ้านที่ผมเจอส่วนใหญ่ก็ดูหวาดระแวง ไม่อยากพูดถึงเรื่องในอดีต เหมือนมีอะไรบางอย่างที่พวกเขาพยายามจะลืม คืนหนึ่ง ผมพักอยู่ในโรงแรมเล็กๆ แถววัดสนามเหนือ คืนนั้นลมแรงมาก พัดเอาเสียงอะไรต่อมิอะไรเข้ามาในห้อง ผมนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย จู่ๆ ผมก็เห็นแสงไฟแวบๆจากหน้าต่าง เป็นแสงไฟจากเรือลำเล็กกำลังแล่นผ่านหน้าโรงแรมไป ผมลุกขึ้นเปิดหน้าต่างมองตาม เรือลำนั้นดูเก่ามาก เหมือนเรือประมงที่ไม่ได้ใช้งานมานานหลายปี ที่น่าแปลกคือ บนเรือมีคนอยู่คนเดียว เป็นชายแก่สวมหมวกสาน เขาหันหน้ามาทางผม แวบหนึ่งที่สายตาเราสบกัน ผมเห็นดวงตาของเขา ดวงตาที่ว่างเปล่า ไร้ซึ่งความรู้สึกใด ๆ เช้าวันต่อมา ผมถามคนแถวนั้นเกี่ยวกับเรือลำนั้น ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครเคยเห็นเรือประมงเก่าๆแล่นผ่านแถวนี้ในเวลากลางคืน พวกเขาบอกว่าแถวนี้อันตราย อย่าไปเดินเตร่ตอนกลางคืนโดยไม่จำเป็น ผมไม่เชื่อ ผมคิดว่าพวกเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ผมตัดสินใจที่จะสืบเรื่องนี้ต่อ ผมเริ่มจากการตามรอยนกกาน้ำ พวกมันมักจะบินไปรวมกันที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามวัดสนามเหนือ บริเวณนั้นมีต้นไม้ขึ้นรกครึ้ม ผมเดินเข้าไปสำรวจ พบว่ามีเชือกเก่าๆผูกอยู่ตามกิ่งไม้ เชือกเหล่านั้นดูเหมือนถูกผูกไว้อย่างจงใจ เป็นปมแปลกๆที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ผมรู้สึกขนลุกซู่ เหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ ผมรีบเดินออกมาจากตรงนั้น แต่ภาพเชือกปมเหล่านั้นยังคงติดตา คืนนั้นผมฝันถึงชายแก่คนนั้นอีกครั้ง เขาปรากฏตัวอยู่ในความฝันของผม ยืนอยู่บนเรือเก่าๆ มองมาที่ผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เขาชี้มือไปที่เชือก เชือกปมที่ผมเห็นริมแม่น้ำ ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว ผมรู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกัน เชือกปม ชายแก่บนเรือ นกกาน้ำ มันเป็นเงื่อนที่ต้องคลี่คลาย ผมตัดสินใจกลับไปที่ริมแม่น้ำอีกครั้ง คราวนี้ผมตั้งใจจะคลี่คลายปมเชือกเหล่านั้น ผมเริ่มแกะปมแรก ทันทีที่ปมคลายออก ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ เสียงกระซิบที่ดังมาจากความมืดมิด เสียงที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในห้วงเหวลึก